องไหลนองลินหลัง สองฝั่ง หากรังด้วยมวลพฤกษา
โอ้ย
เอาไม่ยังเอา
แม่ขอนแก่นมึงก็สิลองกระลำลำพองที่มึงจะมาเอิ้นหาไดโนเสาร์นี่อีปอบมึง
เอาบ้านกูกับยุน้ำพองอยู่ขอนแก่นนี่เนาะ
มันนี่กูแถมจากแยงนี่
ถามหยังคะ
มือนี่
มื่อนี่
อันนี้เขาเอิ้นยังนี่
เอานี่แหละค่ะ
สารกลางบอก
สารกลางจังหวัดขอนแก่น
ที่ไหนบอกกูเป็นสถานีตำรวจสั
มึงจะไปเสียค่าปรับจราจรมาสถานีตำรวจ
กูกับแม่ที่หลังมูกูบอกว่าส่ง location ให้หน่อยจะรีบไปงานสิแต่งหนาบ่ท่านกูว่า จกจกจกกูว่าแท็กซี่บ่
จังไหน
เขาลงไปขึ้นเวทีพุ่นปะ
เวทีไหนคือเป็นสีมวลมวลแบบนึง
อุ้ยเขาแท้เขาเสิร์ชสิงโตคืออยู่มึงมันบอกคือ
จะบอก เอา
จก
จะมาก่อง่ามเพิ่มปึกเพิ่มดี
เล่นดีไหม
ฮะ
เล่นดีก็บอกเขาอีกไหม
เฮ้ยนี่บอกฉีไล่เนาะเอา
อย่าง
ค่ะก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดี พ่อบ้านประธานเมืองของเฮาทุกๆท่านนะคะตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ทุกภาคส่วนหน่วยราชการทุกภาคส่วนเลยค่ะที่ให้หมอลำเสียงวิหคเรามาวันนี้ค่ะ
สวัสดีว่ามีศีลห้าอีนี่
สวัสดี
ไปขอนแก่นไปกินข้าวเหนียวไปผูกเสียวไปเที่ยวงานมา โอ้ยซุ่มยังมาถวดเปิดบัญชีพ่อซื้อสูเอ้ย
จะมาด่าไปให้ยังได้
อีควายท่ามมันต่ำกูเมื่อฉีเมื่อเจียดกูหัวดวนทวนทวนแลนมากูสิมาคำมายังอยู่สีสูสูแลนหนีจังสีกูกับหัวดวนทวนนั่นตัว
โอ้ยแล้วบางทางไปเรียนมามันปอดสิมาสูตรคน
อาศัยว่าได้เป็นให้
เมื่อเคยเห็นบ่จง
ก็เห็นยังสา
คุ้ยส้นหมามาหนึ่งหัน
อุ้ยตายหาวินนี่
เออ
ว้ายงานไหมขอนแก่นปีนี้ว่ามันมีหมอลำเสียงวิหคมาสมโพธิเพิ่นเชิญละครลิงขึ้นมาโชว์ด้วยตี
แมนนี่หอละครลิง
ไปล่ะ
สงสัยมาจากกุมภาวะเด้เนาะ
แมน
ไม่เอา บ่ถือหยังตีมื้อนี้
เออข้านถือ
อหย่าง
ถือสุมือแล้วก็ได้
ว้ายมันเป็นตาเต้นดีแท้จังบาทกระดานเนาะวินนี่เนาะชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปลงปลงปลงป้องนี่ เตะขาก็ได้กับคุณแม่
ตีเลยหอดปากคนกับคุณพ่อ
นะ
พ่อมาตาพ่อมันใส่
เอาที่พ่อต้นเนี่ยคิวโกงนี่
พ่อจะได้ที่มาคืออัมพชราภาปานี
อุ้ยเจ๋งจังมาคืออัมพัชราแพ้
คืออย่างมึงมา
อรซ้อนสั้นยิ้มเพียงสัน
กูโหลดสั่งถ้ากูยางไปนี่คนทวงกูอีวินนี่ก็ได้ยินนี่ไปเฮือนเปื่อยน้อยนี่ร้านไก่ย่างเปื่อยน้อยนี่
พระทวง
แม่น
เพิ่นทวงว่าป้าดกันนั้นแพ้เบาให้เจ้าอยู่ในเฟซบุ๊กถ้ามาเบาคักเบาเนี่ยแต่ว่าเจ้านาแลนาดำบัดมาเห็นตัวจริงแล้วเจ้าคือพวกงามแต่เพิ่นมา
จะได้บอกไปจังไหน
ร้านไหนมา
ร้านนี่ไก่ย่างเปื่อยน้อย
เพราะ
เปื่อยน้อย
นี่
เพราะตัวตัวนั้น
แล้วว่า
แต่ไหนจังว่าผู้เงมกูเดียวเบิ้งไหนน้อยเสายืนอยู่ทางเขายังเป็นตาเบิ้งก็แหน่ไม่ใช่ไฟ
แต่ภาษาคักเนาะเอาอีหนึ่งไปใส่ดิสู เอา ถ้าเป็นตะเดียงไปจังสัน
ได้สุคนบ่ดอ
ขอบคุณคุณแม่บุญโฮมค่ะ
เอาทุกคนตัวนี้
แม่หาได้กินมาให้
ได้สุคนขอ
เอา
คือเบรกจึกเลยปะเหนียว
จึง
เฮ้อ
มึงได้สีใด
สีแดง
ข่อยก็ได้สีเขียวเม
มึงอย่าไปเงือดทอสีแดงนี่นะ
ไปยัง
กูฝากแล้วไว้ ขอบคุณคุณแม่มาจากสีชมพูค่ะโอ้
ให้
กูสิบ่ได้ไปบ่มบ่พุ่นตีนี่ค่ะ
แมน
ให้แม่ยี่สิบบาทก็จะลืมนะแม่เด้องวดสิแม่เด้อ
ตัวใด
สี่สามเด้อ
นี่ บอกเพิ่นยามใดหลุยสู่งวดที่ปอบ
เออ
ลุย
สู่น้องอาอายกับบ่ได้
โอ้ยนอกอายอะไรเฮงเฮงคักเฮงบ่เป็นตาตามเลย
เป็นหยัง
บอกแต่ยี่สิบมือก้อนผุนกูสิจำได้จี
<laughs>
ขอบคุณคุณแม่โฮมค่ะมาจากเพื่อชื่นชมนะคะ
มีใบเดียวเท่านี้แต่ขาหลายๆเนี่ยก็ได้ มันไม่พูดกันว่าเสียลูกจัก
เฮ้อเฮ้อผู้เจ้าจะเป่า ยัง แม่มาเนี่ยคอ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  ประกาศนะคะขณะนี้เราอยู่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะใครปล่อยควายขึ้นบนเวทีกรุณามาเอาไปด้วยนะคะ
จ้างมาสั่นสามแสนสี่แสน
ไม่หยัง
เบิดคณะไม่ไม่สี่ตัวแล้วกูเงินสมองเลย
อาสมือไหมคือขอบอยู่
ครบยัง
ไปหยัง
เงินมาส่งเขาเขาก็ยึดแต่ละตัวละตัว ภาษาแจ้งเสียงเงินเส้นซื้อ
นั่น
ไม่หยังคือเป็นจังซั่น
ออกมาแล้วกับมายางขยะขยะขยับขาเป็นหยังละเอ้ย
ปวดเชว
เอาปวดแขนมันเกี่ยวอย่างกับขาเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็จะปวดขาเลยจะยากจะซี่กันงูจักคือสามสแตกดิ
โอ้ยผู้พวกเขาถามดีๆก็จะแม่นตอบกันแน่กันเหนียเขาเนาะ
เออก็เป็นห่วงนั่นแหละเป็นปวดขาน่ะไปหาหมอไป
ไปแล้ว
หมอมาเป็นหยังบัด
โรคเข้า
โรคเก้า เป็นหยัง
อุ้ยขนาดเด็กน้อยที่แพ้เนี่ยแล้วบางเนี้
เอาเงิน
อุ้ยหลานทั้งเยอะญาตินั่นแหละกูว่า
ขอโทษเย้ยโตด
อู้
ใหญ่พนะ
เด็กน้อยอย่างมหูจักความของผู้ใหญ่แทน
กับผู้ใหญ่น่ะละเอาให้มันมาให้เฮาน่ะ
นี่ หูจักความนะลูกโตขึ้นให้หนูเป็นผู้ใหญ่นะลูกนะ
เออ คือว่าโตขึ้นให้เป็นเจ้าคนนายคน
คันเป็นเจ้าคนนายคนมันนั่นรวย
เอาเป็นอีหยังสัจจะสิรวยไว้
เป็นเจ้ามือ
เอามันก็หัวจักว่าเป็นเจ้ามือรวยไว้
ไม่รวยบ้านกูซันในโลสองเปิดตั้งแต่ได้ออกรถมอไซค์
ไม่เฮ็ดดีเถอะใหญ่ มึงมาแม่ที่พูดไปตามวันบ่
เห็นอย่าง
เขากำลังเสิร์ฟโป่งล่าง
เอาขึ้นมาเล่นไหนไม่แล้วสักวันจะมาเล่นไม่อีก มันเสียงกันได้นี่เอาสิว่า
เอาจังไหน
เขาหยุดแต่เพิ่นเล่นสักวันไปยัง
พี่น้องกระถาเบิ้งเฮาคือกัน
เออ
ก่อนเง่าถึง
เพิ่นแข่งกองเงาอยู่เวทีนั่น
เออ ฮึบเนี่ยเบิ้งพี่น้องครับ
อุ้ยมาคือแท้
คืออย่าง
คือส้มก่อนของเย้าอยู่บ้านกูนแม่ แพ้ ป้าแพ้ไปตาอ่อนซ้อนบ่
นี่อย่าง
ซุ่มเอาเงินมาให้เดี๋ยวเพิ่นบูมาแต่ในในพุ่นน่ะ
แม่นส่วนมากคนเดียวกันมาให้สิออกมาแต่ในในลึกๆซุ่มนั่งอยู่ใกล้พระท่านจกจากบาทอยู่
ซุปใกล้ๆเด้
มาปรึกษาแต่ตาเทียงพุ่นแม่
เอาเพิ่น
ได้แล้วสี่สิบแล้ว
เออ
ไอ้บุกกูได้หกสิบแล้วนี่
ปีหน้าจ้างไม่อีกเด้อพี่น้องเลย
เป็นอย่างคือแวงสั้น
มันยังหาทางเขายาก
ทางเขายากแค่ไหนทางออกจาก
สู้เขาตัวป้องไหน
กูเข่าป้องผุดเข่าแม่ดีดีกันเนาะเมื่อเข่าป้องไหน
กูขี้อ้อมอยู่นี่ซีเดียวกูพระท่านเห็นเวทีเลย
กับแม่นละเจ้าของมาเดือกมาคำเนาะ
เมื่อวานรถกูจอดอยู่ใส่กูยางมาก
เอาจอดอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
บึงทุ่งสร้างกูนี่ปอบ
จอดไม่ตายยังไก่เสียฮะนี่
รถกูเขามาอะไร
บึงลูกแสงพุ่นอ่ะ
นี่จะไหน แต่รถบัสเขาเขามาส่งแดนเซอร์
เป็นจังไหน
ยังออกมาได้เลย
มันก็สิออกบ่ได้
ออกบางที่
เป็นยัง
ร้านขายเขากี้ที่พับเงินเขา
เอา
หัวขวนยังไม่ใช่นั่น
กูก็เริ่มสังเกต
เป็นหยังบาด
แม่มันเนี่ยคนจะไหนมาคือปลาดุกย่างย่างพระสุกอย่างนั้น
ดีเบิดอ่ะ
แม่ไงเอ้ยข่อยจะเศร้ากินบักเขือเทศกับตำมืออื่นนี่แหละเป็นต้นไปนั่น ตำบักทั่วข่อยกะสิปะไส้ตำบักหุ่งกะสิปะไส้บักเขือเทศค่ะ มันคือบักเขือเล่นบูดเด้ ไปเบิ่งจะบาดกันนะแม่ แต่แนว
ว้า
ยังเขียนเขียนที่ว่าท่านได้บูดใบอีกจะบาดกระดูกแต่แนว บางขีโผมันคือหัวกบเพราะท่านได้ใส่กี่เท่ ตำเดียวพอนะบัดนี้
เออ คือว่าแผงสันเนาะ
โอ้มางานใหม่กับเงินไหลอยู่ตัวละเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ดนตรี
มาอีกแพ้มาอีก
นักดนตรีแม่
เป็นหยัง
คันเห็นเราได้เงินก็อยากได้น้ำเฮา
เอาเขาก็อยากได้เนาะไก่เขาโลด
บ่คันมันเอาไปซื้อแล้วกินกูที่บ่ปากเลย
เอามันเอาไปซื้อหยัง
ไปซื้อมาคน
วะ
อีห่านี่เป็นคนหลายๆที่ในอำเภอแท้ๆจะได้จะมาสั่นเอา
เอี่ยง
จะได้มันจะมาเขาจะไปซื้อยาบ้า
กูว่ายาบ้าเด้อ
มึงมาไปซื้อมามาสูบ
บ้าหินอ่อนมันสูบได้แต่อีปอบมึง
ก็ว่ามาหินอนแต่ที่แรกสั่น
มึงจะมาบอกอย่างเรื่องยาบ้ากูที่บอกให้เลยจังหวัดขอนแก่นเนี่ยบ่มียาบ้าจักเม็ดเลยกูที่บอกให้
อาปาดมึงก็หูว่าได้จากบ้านขอนแก่นมาไม่ยาบ้า
กูมาวัดแต่บ่ายสามกูย่างหาซื้อบ่มีไผขายกูไม่เอา
แห่มึงเอ้ย
เนี่ย
จะได้ตำรวจกับเขาไปแห่มึงหลังแฮน มี
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้หายใจได้ผีไผ่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยังละนั่นเย่
หมดตัวดิน
เอ้ยเริ่มดังขึ้นแล้วได้ไง ฮึบฮึบไปฟอดเอายิงยิงธนูยิงธนู
โอ้ย มันก็แม่นไพ่ยังขึ้นมากกว่านี้
เนี่ย
มาบาบาลานกับเจ้าของกับเนื้อไพ่กระได
กระเป๋าละบ้านเจ้าเงินตู้เย็นใช่ไหมไง
แต่เขาถามเรื่อง
เมื่อนี้เวลามาหลายเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เลิกหกทุ่ม
โอ้ย เลิกหกทุ่มใส่ดอกขั้นขนาดที่เลิกหกทุ่มไม่ใช่ไอ้นั่นคือสิ่งที่เขาไปถามได้สนะ
ถามอย่าง
แล้วเขาไปถามว่ามือนี่หมอน้ำเลิกตีไหน
เอามึงก็มาบอกเพิ่นคำตอบมันก็มีอยู่แล้ว
ตอบมาจากไหน
ตีกันยังไงกันเลยยังนั่นตัว
เอาจากสี่ครับพี่น้องนัดกันเด้อไผ่สิตีกันทาตีกันเที่ยงเด้อ
บอกเรื่องเขาไปถาม
ไม่
ไม่ใช่นึงเขาไปถามกูถ้ากูมาหอด
เอาเขาไปถามอีหยัง
กูมาหอดปั๊บกูนั่งอยู่ทั้งเวทีมาเอ
เวทีกลาง
อย่างขึ้นไปถามกูเลย
ขึ้นไปถามว่า
ลาลากำนันแพ้มาไป
ถามไผ่ก่อน
ถามหากำนันแพ้
ถามหากระนันเพ ถามกับไผ่
ถามกับกู
แล้วมึงเป็นไผ่
กูคือกำนันแพ้
เอา
กูก็อยากรู้คือกันเท่าเดิมเนี่ย
เป็นจังไหน
เราเห็นกำนันแพ้ไป สักวันนำอวดใส่กูพร้อมเนี่ย
อวดมา
กำนันแพ้เนี่ยแม่เบิ้งทุกคลิปแม่ติดตามตลอดเมื่อไหร่บ่ได้เบิ้งแม่นอนบ่หลับปัจจุบันไทยกำนันแพ้มาไป มันกูเมื่อยแห้ง
กูว่าเราเบิ่งคลิปพุ่นละ
ไม่
สมัยมึงจอยพุ่น
นี่
เออใหญ่
โอ้ย ถ้ารู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาให้เกียรติมานางบังเฮาได้มื้อนี้
เอาผู้หลักผู้ใหญ่มันก็จะขั้นมาเป็นคือกูดิ
เป็นอยู่ไปยังที่เฮ็ดจังซี่คือเก่ามองนี้
เอาขั้นนี้ดีเก่าใส
เก่าทางหลัง
เป็นบ้าผู้นึงขั้นหนีกูเก่าแดกแค่ไหน
ว่ายังเบาหลอนครับวันนี้กะเกาหนีน่ะแต่ว่าให้ปรีเก่าอยู่หลังเวทีพุ่น
โอ้ยกูอยากไปฮอดกูก็เศร้าขั้นทันละ
คัดบ่เก่าเสียจังไหน
กูยิงเขาเลยตัว
จั จะหาบ่หาบาเห็นบ่ละบาเห็นเจ้า
ไม่อย่าง
ละบาเจ้าบ่สวยบ่การแต่งตัวเนี่ยพะนะ
ปาดเธอบ่สวยจังไหนกูกล้าท่าได้ได้เหมือนจังหวัดขอนแก่น
เอาเจ้าสีท่าหยังเพิ่น
ผู้ใดกล้าใส่สุดก็กูแม่ง
โอ้ยกะจะผู้ใดสิกล้าใส่ละสุดเพิ่นมาเป็นงูเหลี่ยมเหลา ให้ถามแม่สักค่ะสุดที่คุณใส่มามีประโยชน์หยังบ่คะ
มันมีประโยชน์สองอย่างค่ะ
เอาประโยชน์อย่างแรกอะไรคะ
ตอนกลางคืนใส่มาเที่ยว
แล้วตอนกลางวันล่ะ
สอนหวกค่ะ ไม่ได้ใส่วิ่งแล้วตีมซินกูยุ่งมาเลยค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อรางวัลนำใจที่มอบให้ทีมตลกขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางจังหวัดเฮาน้ำเด้อค่ะที่ให้เกียรติลูกหลานได้มาสมโภชในงานไหมปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
หัวหน้าวงเฮาผู้หนึ่งกับเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นนี่แหละค่ะบอสหนุพานิชพล
ผู้ใด
เอากับบอสหนุเฮาเด็เป็นลูกหลานชาวอำเภอบ้านไผ่เด้
คนขอนแก่นดิ
เออคนขอนแก่น
อาพูนก็เป็นตะเบิ้งก็ไม่รู้ก็เป็นตะเบิ้งแต่ฮะเนี่ย
เอาแล้วก็คือไปในตัว
คืออย่าง
คืออย่าง
ไดโนเสาร์ผู้เวียง
เนี่ย
สะพอเงินนั่นบอกแล้วแห่แหบเลย
แม่นส่วนมากคนจังหวัดไหนสิคือจังหวัดนั้นจังไม่ใช่ไปนี่อยู่ร้อยเอ็ด
แม่น
หน้าเราจะคือโบสถ์ อีสานี่อยู่อุดร
ไม่อย่าง
หน้าสิคือไห
เออ
ไม่ใช่รอดอยู่สารคาม
หนาคืออย่าง
หน้าคือตะกาศิลา
เออ
กูอยู่หนองบัว
มึงคืออย่าง
พันว่าเป็นอย่างเลยมันซื่อๆอยู่ฮัน
มึงมาตั้งเว้า
เออ
มึงค้นหนองบัวมันคืออยู่อันหนึ่ง
คืออย่าง
คืออย่าง
หอยล้านปี
อีปอบซ้ำว่ากูขึ้นตลาดหวยเดียมันแล้วมันทัวซะ
คุณแม่เอิ้นไผค่ะ เอิ้นหมดทุกคนพนาแพ้ไปเวลา ไปยังมาติดก็บ่ปวดขา
ขาเจ็บๆจะได้จะเรียนเร็วแท้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ อันนี้ให้กินน้ำกัน ขอบคุณค่ะแม่ขาป้าแถลำให้ด้วยแม่
อีหยังให้กินน้ำกัน เดี๋ยว
นี่มได้หยังกินเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากกินน้ำกันโอ้ยให้กินน้ำกันมานะ
เป็นอย่างคือแบงสัน
ให้กับไอ้คนขี่ที่ไปจะได้กูจะได้กินน้ำมัน
มึงก็หัวจักมาแล้วขี่ที
เพราะขี่ที่จะไหนอีปอบแต่ละมือกินเขากับพักสีดาดิบ
ปอบบังเอ้ยยี่แม่เราเฮ็ดไปให้มืออยู่บอกเขาสอสามขอนแก่นก็ได้กินน้ำกันอยู่สมงัวนั่น
จนว่าสู
ยี่แม่บ้านม่วงที่นี่โน่นม่วง
จนว่าสูจังว่าสูกูกินสมงัวกูบอกสู จนใบตองเป็นสีเหลือง
นี่
เมื่อนี้เวลามาหลายจะลองเพลงกับพี่น้องฟัง
แป๊จะลองเพลงเป็นเตีย
เอากูมีปากด้วยไหม กูร้องม้วนนี่ยังตัวเพราะเรื่องกูเสียงดีกว่านกพงศกร แต่ว่าหน้าตากูบ่ดีต่อเขาซื้อปีนากูสิไปสัญญกรรมที่เกาหลี
แป๊ เสียเงินใส่หลักครับเป็นสัญญกรรม
เมียกูตายกูได้เงินประกัน
เดี๋ยวเมียตายได้เงินประกัน
แม่น
เดี๋ยวให้ถามเลยค่ะ อยู่นับกันมาจากปี
อยู่หกปี
มันเป็นจังไหนเนี่ย
มันบ่ป่วยจักเถี่ย
ผู้ใดป่วย
กูพี่ป่วยกูย่านกูตายอยู่
เป็นได้ใช้เงินประกันเมียบ่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าบ่เป็นหยังคันกูตายสูแบบเงินประกันกูแล้วไปจ้างหมอลำมางานศพกู
เอาคณะใดดี
ใจเกินร้อย
เดี๋ยว
ยัง
มึงก็มาไปจ้างเสียงวิหกนี่
กูย่านกูตายตาเพราะหลับ
เอาคือว่าตายตาเพราะหลับจังสัน
เอาสมมติไปรับงานศพกูนมาห
เอัอ
วหน้านกขึ้นมาร้องเพลงวันวันกูนอนอยู่ในโรงกูย่านกูลุกขึ้นมาด่าเนี่ย
โอ้มาดามาร้องเพลงมวน
ร้องมวนกูตื่นขึ้นมาเองแล้ว อาจารย์นักดนตรีเรียนดนตรีนะจะร้องเพลง เอาขึ้นเสืออาจารย์เฮ้ย เยอะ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 
อย่างคือบางสัน
ดนตรีนะ จะร้องเพลง สองร้อย เอาคือมีค่ามีราคาแท้ปัดหุ่มสี่กูกูขึ้นมาเอาจากบาทเลยนะ
โอ๊ย
เฮ้ยจะเป็นระวังยากเนาะ
เออ จะไปจะก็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 จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเว่าอย่างกับมัน
นักดนตรีเป็นพม่าเด้
โอ้ย ขอกระหูได้ดิ
โอ้หลานเอาเงินมาให้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยบักหลาไอ้สั่งมายากเนาะลูก ขอบคุณน้ำใจจากแม่แม่จากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ แม่บ้านโน้นม่วงน้ำเด้อค่ะ
ลา นางเอ๋ย เอาละสามีกับสนานกพงศกรแล้ว
โอ้ย กะลองให้มันจบก่อนผู้ละพี่น้องได้สิได้ตัดสินใจได้
เนี่ย
เออ
สาวผู้ฟัง นลำอาย ในหัวใจ บางเนบอคำเออ บุ้ยขนาดเสียงแหบเลยนี่ ลูกบ่ลอพ่อสำอายขอจองไว้ ได้บ่ นาง ลาน้องสาว
จ๋า
สมน้องแตกกูจะเหยียบพระเจ้าบาทเด้ ละขั้นเป็นใจเจ้าวานอยากไปนางว่าเขียงเธอ อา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  อา ลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นังฟางนอนำอายผู้นังฟ้า อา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  นอนลำอายนอนลำอายเออเออเออ
เออ
ยัง
ขาเป็นหยัง
ลูกข้อกู
วุ้ยลูกควายมาหยุดทับ
ลงหาทางงอนถึงหูมาก่อนเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหากจะเมามัวอยากกอดตัวคือสอทาน ผู้สาวมีผัว เดียวเบิ่งผมได้ สวยลาวันหัวใจสะเทือนยันตาจนสั่นเมื่อจำกันส่งสายตา มา อยากเข้าไปหาอยากจนเขาลาป้าเอาบักสัวกันถือลูกปืนบอกผู้เป็นผัว ก็อยากเห็นสัวคือที่เอาไว้ อาบอกกาพอได้แต่เก็บภาพเอาไว้ภายในจดหมายบางข้อ ก็มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบอกดอกอา ผมมาเที่ยว จำต้องคืนกินบอกต้องเอา มันยังขึ้นรอ ขึ้นไปในใจอยากผิดกับผัวอยากเข้าไปก่อได้แต่คิดซื่อๆนั่นออก บอกกล้าเสียอยากปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด รู้ว่าเจ้าเปลี่ยน ไอ้คิดเห็นคน รัก สายตาสนาสาบังแงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแบบ ไอ้กะสีคือเอาเรื่องอะไร ไอ้บอกเคยเอา ที่นี่หาเอาแม่เจ้าเคยมีผัว เสียงอยู่ใสเสียง เสียงก่อยเลยนะเสียงก่อยเลยนะ
อ่ะขอเสียงคนโสดหน่อยเลย
ลงมาเมีย ก็เราก็ยานคนได้เมีย ทำต้องคืนกินออกความเรา จะ ก็พอ เก็บไปไอ้ไอ้ครับพิกาบัวอยากเข้าไปก่อ ได้แต่คิดซื่อๆ บอกอาเสียญาติปีนต้นงิ้ว ว่าวันใด ตัวเจ้าเปลี่ยนใจออก
เป็นยังบาท
สิปัญหาสักเบิ่งแข่งผู้เก่า ซอยเจ้าสืบสานน้องเองแม่อ่างไอ้กะสีคือเอา
เอาตัวโต
เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเอา ดีหาเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว
กับไปยัง
เสียงว่าเสียงเสียง
อาบัดนี้ อวยไฟ ล้ำสิ่งล้ำยาวล้ำสิ่งสติอีสานอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำสิ่งของเฮาจากหมอลำเพชรชลาพัฒนาขามแก่นจงอ่างขามสอดแจงจ้า เป็นอะไรใหญ่
จะได้จะได้ทอดทะลึ่งแล้ววันนี้ สิบปีลำเจ้าปีลำจะพอกันเท่านึง
จ้า
เราจะเห็นเจ้าเถือเดียวสิบปีเลี้ยวเศร้าปีเลี้ยวงูเขียวจะเขียวอุ้มสากกระเบือมาสมจะมาปอดเกลือหลังสิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นหงมายำมังยังเล่นพี่น้อง มาชมเดียเป็นละเที่ยวงานก็ได้น้อง โอ้ยน้อง โอ้ยละนา
เย้ ได้ซบไอ้รถเสาสุดจัก
ก็เป็นความส่งไปทั่วอีสานมรดกศิลปะเพื่อนบ้านอ๋อละส่งความยิ่งใหญ่อลังการหากท่านเจ้าภาพมีบุญศีลกินทานอย่าลืมเอิญลูกหลาน หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
ไม่อยากมาที่เกิดชอบคน
เสียงน้ำจันน้ำก่อนอันหนาวอันหนาวได้ยินเสียงเกี้ยวกาวเกี้ยวกาวเสียงสิวเสียงตำนี่ก็เสียงหมอลำเพชรจ้าลูกเจ้าลูกเจ้ามาเร็วยานง่ายแถวเกียรติไทยในเทียท่าเสียบลำอันลามีผลมีเม็ดนะมีเม็ดนักกะบีเคยแล้วลำทันแล้วลำยังลำไทยลำใดไทยลาวขอนแก่นเลยจนเหมือนแก่เสียงเรื่องของของท่านปีกันนั้นไปอยู่หลายหนนะไปงั้นไปอยู่หลายหนกะตะวนมาหาสตาคนจ้าสุรินทร์อาสาสิสกิจทำใหญ่คนแห่สารคามไปกายไปกายมาให้บ่เศร้า สองเราฉันและคุณประธานนาดูนไปตุสาร้อยเอ็ดชวนกันมาชมผลกาบึงพลานขอนแก่นเที่ยวงานใหม่ขอนแก่นเที่ยวงานใหม่ชวนกันไปท่องอีสานเสียงแคนดอกคูณตะการอุดรดาดเดียวบ้านเชียงผู้แก้วบ้านหมอลำผู้แก้วบ้านหมอลำเจ้ากำลังมาฟังเสียงก็เคยใจเอียงหนีจากเสียงพี่หกเรา ฝากเป็นพลังแรงใจลูกหลานหมอลำเพชรราประทานขอนแก่น เฮ้ย
เบ่งเอากันเด้อเบาหวานขึ้นเด้อหั่นน่ะ
ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์เป็นเมืองสำคัญของภาคอีสานมีของวัตถุโบราณมีของวัตถุโบราณตั้งแต่นมนานพระธาตุอันแก่นขอเชิญพี่น้องแฟนๆไปเที่ยวขอนแก่นแดนงามศูนย์กลางของภาคอีสานและเทศกาลที่มีผ้าไหมส่งเสริมประเพณีไทยผูกจิตผูกใจผูกแขนผักเสี่ยวอีสานไทยเดียวใจเดียวเชิญไปผูกเสี่ยวบึงแก่นนครศูนย์อันซ้ำเสียงแก่นทั้งคนอันซ้ำเสียงแก่นทั้งคนสีเหลืองขบวนอันยกแห่งหงไปประสงค์อยากไปก็เล่นเป็นแล้วบ่อยากเมื่อฉันไปพระธาตุกันหนอฉันไปพระธาตุกันหนออย่าได้ที่ล้อนะบ่ตะวันเป็นของศักดิ์สิทธิ์กุบาลเป็นของศักดิ์สิทธิ์กุบาลตั้งแต่โบราณไว้กันเป็นที่ไปดูหมอลำกับนี้พระฟังลำนี้งานงานใหม่เทศกาล ขอแนะนำทุกคนไปเที่ยวแนะนำทุกคนไปเที่ยวมันสิมีให้เดียวบ้านงูยิ่งไงอย่างเงี้ยอะไรยิ่งไงยิ่งไงไปเพิ่มงูจงอางคนคนกับโม่สู้กันกันได้ชกมวยไอ้แมนผู้เอาอันบ้านเกิดนั่นละจ้ะ ไม่อยากก็รถแสลกสองรอบแล้วบัดนี้ อันบ้านเกิดนั่นละเจ้าอยู่บ้านใหญ่น้องบัวบ้านจุดตำบลไส้มูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นคำเป็นหมอลำมานานชื่อเสียงดังก้องส่วนมาเจทางน้องเมืองอุดรเด้อน้องนาอยู่อยู่ผู้แก้วและผู้สัมอำเภอเสียวิหกคุณตานางลาแม่นบ่เน่านั่นนานาโนนนวลนานานาโนนนวลนา ขอให้เชิญท่านมา เที่ยวงานใหม่ ผูกเสี่ยว ขอนแก่นเด้อ
เป็นจังไหนเอี้ย เป็นแต่เล็กโอ้โอ้รถรถป่านมองเห็นมันจำกูแล้ว
ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ขอบคุณค่ะ เย่ เย่
หัวหน้า
เออ
อยากว่าพี่เบ้างนะ
อย่ามาทางพี่เพิ่นบ่เห็นหัวหน้าแพ้มาทางพี่นะค่ะ
เขาไปจังไหนเดี๋ยวนี้
แต่กูเรียนแลนหนีเมียกูเขามาเมื่อยกว่านี้
นี่ ที่แม่ทางนี้ว่าบอกเพิ่นมาทางพี่เนี่ยเพิ่นบ่เห็นเจ้า
มักเถอะดอกเห็นคนมีความสุขมักเถอะดอก
โอ้ย
เออ
เขาก็มีความถูก
ทุกทุกทั้งปวดขาทั้งเมื่อยอีปอบมึง
ถ้าสละเหตุงานอะไร
ขอประทานอภัยพี่น้องหลายเสียงแหบล่ำแทนพระเอกมาสามคืนสี่คืนแล้วมาหนึ่งก็สิขึ้นหนึ่ง
โอ้ยจะแทนพระเอกไหนเนาะ
เนี่ย
แทนพระเอกไหนเดี๋ยวนี้
เอาเจ้า
พระเอกนกเนี่ย
เจ้าอะไรล่ำตี
บ่รู้บ่รู้เรื่องอย่างน้ำเขา
ว่ารู้เรื่องยังมันเป็นพระเอกกูได้มึงขึ้นกับลำเรืองนั้น
รับยังไง
นั่งหมาขาว
ตาหนายเนาะ
มันกินขี้แม่อยู่เมื่อคืน
อีห่าเนี่ย เสียงว่ามีขอบขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องชาวขอนแก่นสุผู้สุคนขอบคุณทางคณะกรรมการที่จัดว่าจ้างเข้ามาเป็นเกียรติอย่างสูงเมื่อคืนนี้เขาเล่นอยู่งานทุ่งอุดรเมื่อนี้เล่นอยู่งานไหม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนเขาเล่นใส่
โอ้ย มืออื่น เขาเด็กอยู่ใส่คือ
อำเภอหนองเรือ
โอ้อาพ่อน้อง
งานงิ้วหนองเรือ
เออ งานงิ้วของอำเภอหนองเรือขอบพระคุณพี่น้องชาวขอนแก่นสู้ผู้สุคนสู้อำเภอจ้างเขามัด
เอาเตี้ย
บ่ทักจ้างแต่ผู้เวียงเอาซื้อทำไม
<laughs> เออเพียนอยู่นะ
เออ
จะได้กลับเป็นน้องสองห้องว่ะ
เออเออแมน
งั้นอยู่น้องสองห้อง
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนสำหรับรางวัลน้ำใจที่บอกไปทีมตลกได้คำขึ้นนี่ผมกำนันแพ้ฝากบอกไม่ใช่นั่นแท้ว่าข่อยเป็นกำนันแพ้ ผมกำนันแพ้แม่ไฟทองเจ้าใหญ่รองรับในสาวจงอางแล้วก็ยี่สา
เดี๋ยว
เยี่ยม
ผู้อื่นคือบ่มีอีบัดฮอดกูคืออีผู้เดียว
มึงกับกูมันสนิทกันสร้างกันเอื้อนอีได้
เอาพวกสิแซงกูเรื่องไหน
มึงอยากผัวกู
โอ้จังสิก็มีผัวเนาะ
ห่วยกูไม่หีอยู่
ว้าว ไอ้แห่นี่กายจะไม่พวกลวง
เขาส่งมา ขอบพระคุณพี่น้องอะไรสำหรับคำขึ้นนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ